ก็จะได้เป็นโขดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ใหญ่มากค่ะ และรากก็จะยาวมากเลยนะคะเนี่ย ดีงามมากเลยค่ะ ทุกคนดูนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้มีสาระดีๆมีประโยชน์มาฝากนะคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่น เรามารู้จักต้นกวักมรกตกันก่อนนะคะ กวักมรกตเป็นไม้หัวขนาดเล็ก ลำต้นเรียวยาว ใบมีสองสีนะคะ คือสีเขียวกับสีดำ เป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเรื่องโชคลาภ กวักเงินกวักทองเข้าบ้านค่ะ และยังเป็นไม้ฟอกอากาศช่วยดูดสารพิษภายในบ้านได้ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นต้นไม้พันธุ์อึด โตง่ายไม่งอแดดค่ะ แถมยังอึดถึกทน พ่วงมาด้วยความมงคลให้กับชีวิตด้วยนะคะ การดูแลก็ง่ายมากค่ะ เป็นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดมากมายอะไรก็อยู่ได้ ได้แค่แสงแดดรำไร หรือแสงจากหน้าต่างก็เพียงพอแล้วนะคะ หรือเราจะนำเขาออกมาตากแดดบ้างอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ น้ำก็รดแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือจะรอจนกว่าดินจะแห้งค่อยรดก็ได้นะคะ เหมาะกับทุกคนที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำต้นไม้นะคะ ส่วนดินก็จะชอบดินโปร่งๆค่ะ เวลารดน้ำแล้วดินไม่แฉะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชำต้นกวักมรกตกันนะคะ
รองกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ อันนี้ก็เป็นดิน ที่เราปรุงไว้ หมักไว้ สำหรับปลูกต้นไม้นะคะ ก็จะมี มะพร้าวขุย แกลบดำนะคะ แล้วก็ดิน แล้วก็มีขี้วัวผสมด้วย แล้วก็เตรียมดินไว้ค่ะ สำหรับ เพาะชำกวักมรกตของเรานะคะ อันนี้ นี่เป็นใบที่ แก่และสวยมาก เป็นใบกวักมรกตค่ะ ของเราจะชำลงดินเลยนะคะ ไม่ได้แช่น้ำก่อน เขาก็จะปักลงดินไปเลย ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือน เขาก็จะมีรากงอกออกมา มีโขดออกมาใหญ่ๆ
เพาะชำง่ายค่ะ แค่นำใบ มาปักลงดิน ไว้ 1-2 เดือน ก็จะมีรากงอกออกมาแล้วนะคะ 1 ก้านของกวักมรกตมีหลายใบมากเลยนะคะ เราสามารถเพาะชำ กวักมรกตได้หลายต้นเลยค่ะ เป็นไม้มงคล และยัง เป็นไม้ ที่ฟอกอากาศและดูดสารพิษได้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ ถ้าใครจะปลูกกระถางละต้นแล้วก็ ชำไปแบบนี้เลยค่ะ 1 ใบ ปักลงไปจิ้มลงไปประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้า ใครต้องการแบบต้นเดียวก็จะปักประมาณนี้นะคะ ไว้ในที่ร่มรำไร แล้วก็รดน้ำให้เขาบ้าง ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แต่ถ้าหากใครอยากปลูกเป็นขึ้นมาเป็นกอก็นี่เลยค่ะ ปักลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นการชำ ใบของต้นกวักมรกตนะคะ ชำจากดินเลยนะคะ ชำ ไม่ต้องอันนี้เป็นไม่ได้ชำน้ำนะคะ ชำในดินเลยค่ะ รากงอกดีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เราชำรวมกันไว้ในกระถางแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วพอสักเดือน2เดือน เขาจะมีรากมีโขดออกมา เราก็ถ้าเราอยากจะแยกปลูกเป็นกระถางละต้น หรือสองสามต้นก็แล้วแต่นะคะ ปลูกเป็น 2-3 ต้น แล้วก็ค่อยมาแยกอีกทีตอนครบเดือนหนึ่ง ประมาณครบ1เดือนถึง2เดือน เราก็ค่อยมาแยกเขาอีกทีหนึ่งได้ค่ะ ตอนนี้เป็นการเพาะชำลงดินก่อน เราก็ไว้รวมกันอย่างนี้ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอนะคะ รอชื่นชมผลงาน
เดี๋ยวเรามาลองดูกวักมรกตที่เราชำในดินไว้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้ว
ลองเอาออกมาดูกันว่าเมื่อเวลาผ่านไป 1 เดือนถึง 2 เดือน จากรากแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะโอ้ รากดีนะคะเนี่ย รากยาวเลยอ่ะ ว้าว นี่ค่ะ ทุกคน เห็นอะไรไหม
อันนี้เพาะโดยใช้ใบของกวักมรกตมาชำลงดินเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนค่ะ เราก็จะมาดูว่าเขาเป็นยังไง
ดีงามมากเลยนะคะ จะได้เป็นโขดแบบนี้ค่ะ โขดใหญ่มาก เดี๋ยวลองล้างดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน
เราใช้ใบของกวักมรกตนะคะ ใช้ใบมาเพาะชำ โดยการนำใบ มาชำลงดินเลยนะคะ นำไปไว้ในที่ร่ม มีแสงแดดรำไร รดน้ำให้เขาบ้างค่ะ
ก็จะได้เป็นโขดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ใหญ่มากค่ะ และรากก็จะยาวมากเลยนะคะเนี่ย ดีงามมากเลยค่ะ ทุกคนดูนะคะ ดีงามจริงๆ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ต่อนะคะ
ใครอยากจะ ชำไว้กระถางหนึ่ง2ใบ3ใบ4ใบก็แล้วแต่ค่ะ เวลาเขาโตเขาก็จะแบบเป็นพุ่มขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ชำด้วยการนำใบมาปักลงดินเลยค่ะ ใครจะ กระถางละ1ต้น ก็ปัก1ใบ ถ้าใครอยากได้เป็นพุ่มก็ปักหลายๆใบอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นกอ สวยงามเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่าน ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ถูกใจฝากกดติดตาม กดถูกใจและฝากแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดี และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ